สวัสดีครับผมทักทายพี่น้องครับวันนี้ พอดีมีโอกาส ออก มานายามคืนนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศ การกิน ใบจานอ่อนของแมงจีนูนนะครับ นี่ครับ พอดี เป็นแมงจีนูน ตัวใหญ่เติบอยู่นะครับ อันนี้เป็นใบจานอ่อน นะครับ มี ร่องรอยการกินไปหลายอยู่ครับ นี่ตัวบักใหญ่ จีนูนใหญ่ครับ แต่ว่าอยู่อันใบไม้เขา <laughs> เป็นห้อยอันแมงหยังมากินตอนแรกเข้าใจว่าเป็นจีนูนหน่อยวันนี้พอมาเบิ่งยามคืนออกมาเบิ่งยามคืน เป็นจีนูนตัวใหญ่นะครับ บินเข้ามาเรื่อยๆครับเห็นแสงไฟเขาก็บินเข้ามาเรื่อยๆ ครับ เป็นแมงจีนูน กับบรรยากาศยามค่ำยามคืนนะครับ นี่ก็เป็นต้นจานหน่อยเขาปลูกไว้ ครับ นี่ก็เป็นงา ข้างบน นะครับใบหายไปหลายเลย นี่ครับ ตัวที่เขากำลังกินยางอร่อยอร่อยนี่ครับนี่ แมงจีนูนนะครับ ถัดกันมานี่ก็เป็น แมง กุจี้วะครับ ตัวสีดำๆนี่แมงจีนูนดำตัวสีดำ ครับ นี่บิน กำลังบินขึ้นมาเลยครับเนี่ยบรรยากาศสดๆนะครับนี่ แมงจีนูน ครับ อยู่ปลายนี่ก็มีครับ
ก็กิน
นี่ทางนี้ผมพาเบิ่งข้างล่างนะครับ ข้างล่างนี่ บรรยากาศ นี่อันนี้เขาไม่ได้จับเขานะครับก็ปล่อยไว้เขา <laughs> ปล่อยไว้เขา อยู่ในธรรมชาตินะครับ ครับตัวใหญ่ ถือว่า พอได้เบิ่งได้แยงครับเป็นบรรยากาศ ยามค่ำยามคืนนะครับ ครับอันนี้ เขาก็แวะผ่านมานี่ครับมันก็จะมีต้นมะขามเทศของเขานะครับ
แล้ววีออีเป็น
นี่ครับต้นมะขามเทศก็จับอยู่นะครับเป็น แมงจีนูนใหญ่นะครับใส่อยู่ทางไหนแม่ ข้างล่างเนี่ยครับ อันนี้เป็นมะขามเทศนะครับ นี่
น้ำพริก
มะขามเทศหวานเขานะครับ
หวาน
เขาปลูกไว้อยู่นี่5 ต้น เรียงกันใส่หลายอยู่นี่ปีนี้ก็ไข่แน่ได้กิน ปลากินหยังนะครับ
บ่ได้ขาย
เนี่ยครับทั้งปีก็มีครับเนี่ย
บ่ได้ขายก็บ่ได้กิน
ก็พอได้เบิ่งอยู่ นะครับแมงจีนูนกำลังบินเห็นแสงไฟยังแต่บินมาเนี่ยครับนี่
โอ้เราบ่มีไฟแมงดาเนาะ
แม่น พอดีว่าเอาไฟออกนะครับเอาไฟแมงดาออกจั่งซั้นก็สิได้กินแมงจีนูนอยู่ครับเนี่ย
มันแตก
มานะครับ <laughs> มาเบิ่งอยู่ใต้ต้นจานนะครับเบิ่ง เพิ่นลงมาสงสัยเพิ่นอิ่มนะครับ แมงจีนูนใหญ่นี่ครับ เรียงกันอยู่นี่ครับ เพิ่นก็กินอิ่มแล้วก็ตกลงมา อันเพิ่นก็เป็นแมงบงกือน้อย ครับ นี่ครับทัดขึ้นมา มันก็จับอยู่นี่ครับก็ยังพากันกิน นี่เห็นลายตัวอยู่นะครับ นี่ครับ ครับแมงจีนูนใหญ่นะครับ นี่ใบหนึ่งครับนี่ ครับนี่ก็เป็นฝากไว้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็บรรยากาศยามค่ำยามคืนของอีสานบ้านเฮานะครับพามาแมงจีนูน กินใบจานใบหยังนะครับก็ดีออกมาก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งนะครับ
ยัง
ขอบคุณทุกการติดตามทุกการเบิ่งแย้งนะครับเด้อฝาก ช่องนี้หน่อยไว้น้ำครับขอบคุณหลายๆครับผม